สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Digital Tips Insight Out คอนเทนต์สนุกๆ ที่จะพาทุกท่านได้ไปเจอกับ Insight จริงจากปากลูกค้าจริง รับรองว่านักการตลาดจะไม่เคยได้ยินอะไรแบบนี้มาก่อนแน่นอนค่ะ และ Insight Out EP แรกนะคะ เราจะพาทุกท่านไปไกลถึงเชียงของค่ะ เราจะไปดูกันค่ะว่าชาวเชียงของเนี่ยเขามีพฤติกรรมในการซื้อสินค้าออนไลน์อย่างไรนะคะ รับรองว่าแปลกใหม่น่าสนใจมากๆแน่นอนค่ะ และถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปเจอกันใน EP แรกค่ะ สุดขอบของประเทศไทยที่เชียงของค่ะ
เครื่องปั๊มน้ำ
แผงโซลาร์เซลล์ครับ
หน้าม้าซีทรูแบบปลอมฟันปลอมฟันปลอม
เครื่องปั๊มน้ำเครื่องปั๊มน้ำ 12,000นะพี่
อ๋อ
ออนไลน์
12,000
ถามเลยทำไมไม่ซื้อร้านวัสดุก่อสร้างเลย
คือ เราไปดูราคามาแล้วไงพี่แต่ว่ายี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันพออันนี้ใส่ส่วนลดอะไรเข้าไปแล้วมันถูกกว่า
อืม นะมีเหตุผลมีเหตุผล
ครับมีประกันมีอะไรอย่างเงี้ย
เราอยู่เชียงของเขาส่งกี่วันได้
ปั๊มน้ำนี่4 วัน4 วันถึงนะครับ
แต่เราไปซื้อโลตัสเราได้เลยนะ
อืม
อ๋อรอได้พี่รอได้
อันนี้เขาไม่รีบเนี่ยเขาไม่รีบรอได้
ทำไมบอกว่ารอได้เพราะอะไร
ส่วนหนึ่งเราก็ไม่ได้รีบใช้นะพี่ถ้าเรารีบใช้เราก็ไปซื้อเลยอันนี้มันเป็นสินค้าที่มันรอได้แล้วก็มันถูกกว่าแล้วก็ไม่เป็นไรอ่ะ
แผงโซลาร์เซลล์ครับผมสั่งมา10,000 กว่าบาท
ทำไมไม่สั่งตามร้านข้างบ้านเราใกล้
<laughs> เหมือนทิปเลย
มันแพงกว่าครับ
ๆแต่มันเร็วกว่านะเดินไปหยิบไม่กี่ร้อยเมตรก็เอากลับมาใช้ได้เลย
ผมรอได้ครับผมเอาถูกว่าของเหมือนกันรอดีกว่า
เห็นไหมนี่ดูมา2เคสละนะคะ จะเห็นว่าปัจจัยในการซื้อของออนไลน์มันมีได้หลายแบบใช่ไหมคะ บางคนบอกส่งเร็ว บางคนบอกราคามันถูกกว่า ทีนี้มันก็แตกต่างไปตามประเภทของสินค้าใช่ไหมทีเนี้ย2อันเมื่อกี้เครื่องปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์จะเห็นว่ามันเป็นสินค้าราคาสูงนะคะ ก็เลย รอได้ไม่รีบขอแบบราคาถูกกว่าละกัน อันนี้ทิปก็เป็นเหมือนกันนะคะ เอาไปดูกันต่อค่ะ
หน้าม้าค่ะ
มา
จะเป็นหน้าม้าซีทรูแบบปลอมค่ะ
อ๋อมีด้วยเหรอ
ราคารวมค่าขนส่งก็ประมาณ96 บาทค่ะ
สั่งแล้วกี่วันได้
3 วันค่ะ
แล้วทำไมหนูไม่ไปซื้อในเมืองเร็วกว่า
ไม่ค่อยมีค่ะถึงมีก็จะน้อยมากๆเลยค่ะ
ถ้าหนู
เอ้ยจริง คือไอ้หน้าม้าปลอมเนี่ยทิปก็เพิ่งได้ยินว่ามันมีทำไมเพิ่งจะรู้เอาป่านนี้ คือเคยคิดเหมือนกันว่าแบบอยากตัดหน้าม้า แล้วก็ไม่กล้าตัด นี่คือจริงๆ คือถ้ารู้ว่ามันสามารถลองได้อะก็คือซื้อมาลองแล้วเหมือนกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะไปตามนะคะ
รองเท้าผ้าใบนักเรียน ไดโฟ คู่ละ 99 บาท
ส่งกี่วันนานไหม
ไม่นานค่ะ 2 วันถึงเลย
ผมไม่เคยโดนนะ
นี่
แต่พ่อผมน่าจะเคยโดนอยู่พ่อเนี่ยซื้อรองเท้ากอล์ฟ แต่ซื้อใน Facebook แบบพวกที่มันยิงสปอนเซอร์มาอะไรอย่างเงี้ย1,000 กว่าบาท มาเป็นรองเท้าเด็กจากรองเท้ากอล์ฟไม่ต้องมีปุ่มเดินเหยียบหญ้าอย่างเงี้ยน้อยนี่มีปุ่มเดียวตรงกลางเชือกก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยพี่ทิ้ง
จะซื้อเสื้อผ้าให้ลูกเสื้อผ้าเด็ก แล้วก็ได้เสื้อมาเป็นเสื้อแบบของน้องหมาค่ะ
อันนี้โดนทุกคนนะคะไม่ใช่เรื่องผิดปกติค่ะ
ก็เลยเอาไปให้น้องหมาใส่น้องหมาที่แฟนเลี้ยง
ใส่นี่หมาเป็นบูลด็อกตัวเล็กๆอะพี่ใส่ได้อย่างที่ใส่ไม่ได้
ไม่ตรงปกบ่อย
จะซื้อแบบของที่เราอยากได้ที่ว่ามันไม่มีขายแต่บางครั้งมันก็ได้ทั้งดีและไม่ดีนะแม่เคยซื้อของซื้อฟัน
ซื้อฟัน
แม่คิดว่าซื้อฟันปลอม
โอ้โห
ฟันแม่ไม่สวยแม่จะซื้อ
ล้ำมากซื้อฟันปลอมจ้าแม่ เหมือนที่เราเคยบอกกันนะคะว่าคงจะไม่มีสินค้าไหนแล้วแหละที่หาไม่ได้บนโลกออนไลน์เนาะ
ฟันปลอมมาใส่หน่อยโฆษณาสวยมากสั่งกับเพื่อนอีกคนหนึ่งนะบอกถ้าเราซื้อ2 อันราคาไม่ถึง100เราจะซื้อกันไหมเพื่อนบอกเออซื้อมา2 คนเราคนละอัน ซื้อมาเสร็จแล้วใช้ไม่ได้แข็งปก อุ้ยต่อไปถ้าอย่างง่ายอย่าซื้อถ้าจะซื้อให้ไปซื้อที่ อันนั้นจะได้ของจริงบ้างให้เขาส่งถึงบ้านอันนั้นนะซื้อแล้วได้จริงตามปก
ที่หนีบผมค่ะ1 บาท1 บาทค่ะ มันลดจาก299 บาทเหลือ1 บาทส่งฟรีใช้โปร
เดี๋ยวเขากดยังไงอ่ะไปถามมาให้ด้วยดิเขากดยังไง
ใช้โปร TikTok เขาจะแจกถ้าเข้าทุกวันก็จะได้ทุกวัน
ซื้อเป็นพวกโลชั่นเอาค่ะ69 บาทค่ะ
ดูก็ไม่ไปเซเว่นนะ
ไม่ไปแล้วค่ะมันถูกกว่าค่ะถ้ามันมีคูปองอะไรด้วยค่ะ
พวกโอลิงอะไรพวกเนี้ยครับพวกปลากินอะไรพวกเนี้ยนิดๆหน่อยๆครับ25 บาทค่าส่ง50
ขี้เกียจค่ะ เดินทางค่อนข้างนานด้วยค่ะ
มันหาไม่เจอครับเป็นของเฉพาะส่วนแล้วมันง่ายเลยครับอยู่ในมือถือเรารอหน่อยราคาใกล้เคียงกันเลยมีบริการแกะมาแล้วมันไม่ตรงตามปกแล้วมันไม่ใช่ที่เราต้องการแล้วก็เค็ม
ประเด็นนี้น่าสนใจนะคะ คือจริงๆแล้วอะ pain point ของการซื้อออนไลน์มันคือเราอาจจะกลัวว่าเราได้ของไม่ตรงปกนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราจะเห็นว่าหลายๆแพลตฟอร์มเนี่ยมีการการันตีให้อยู่แล้ว หลายๆร้านก็จะมีระยะเวลาที่สามารถจะส่งคืนได้นะคะ อันนี้เป็น factor สำคัญมากๆเลยที่ทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่ากล้าซื้อ เพราะว่าต่อให้ซื้อมาแล้ว ถ้าเราไม่ชอบหรือมันไม่ใช่เราก็ยังส่งคืนได้นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะขายของออนไลน์เนี่ยจริงๆปัจจัยในเรื่องของการคืนสินค้าก็เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณานะคะ แต่แนะนำว่าถ้าขายของเนี่ยขายให้ตรงปกจ้า เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราขายของไม่ตรงปกไป ลูกค้าซื้อได้เขาก็คืนได้เช่นเดียวกัน
เราไม่มีเวลาไปเลือกซื้อเนาะง่าย เรามีเวลาว่างเรานั่งจิ้ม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 พวกนี้มันก็จะสามารถเข้าถึงพวกตลาดพวกนี้ได้เยอะ เห็นเด็กส่วนใหญ่เขาสั่งของแล้วก็รถส่งของก็เข้ามาส่งของภายในโรงเรียนเกือบทุกวันนะเนาะเด็ก
ส่งที่โรงเรียน
นี่โรงเรียนหรือไปรษณีย์
บางคนเขาก็บอก <laughs> บางคนเขาก็ไม่บอกก็เป็นแล้วแต่เด็กบางคนนะคะ
ที่เด็กโตเขาสั่งแล้วไปส่งที่โรงเรียนเหรอ
ใช่
แล้วหนูสั่งแล้วไปส่งที่ไหน
บ้านนะคะ เก็บเงินที่แม่
มันสะดวกกว่า
กลยุทธ์ดีเก็บเงินปลายทาง
ติดนะพี่นอนอยู่บ้านปัดมือปัดเงี้ยง่าย คือทุกอย่างมันมีข้อดีข้อเสียเนาะข้อเสียก็คือเราอาจจะได้ของไม่ตรงปกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือเราไม่เห็นของอ่ะแต่ว่าข้อดีก็คือถ้าเรารู้แหล่งนะมันก็อาจจะได้ของที่มันดีที่มันถูก แล้วก็โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาเสียน้ำมันออกไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับเจอส่วนลดเจอส่งฟรีอะไรอย่างงี้ผมว่าล่อใจคุ้ม
โอเค ได้ดูทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาสรุป Key Takeaway ที่ได้จากคลิปนี้กันนะคะสำหรับใครก็ตามที่เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นนักการตลาดนะคะ อย่างแรกเราจะได้เห็นแล้วว่าตอนนี้เนี่ยออนไลน์อยู่ทุกหนทุกแห่งจริงๆนะคะ อย่างเมื่อกี้เราไปเชียงของกันนะคะ เราอาจจะไม่คิดว่าโอ้โหเขาจะสั่งออนไลน์กันขนาดนี้ อันนี้ก็พิสูจให้เห็นแล้วนะคะ อันที่ 2 ก็คือว่าราคาหลาย ๆ ครั้งเราอาจจะเคยคิดว่าเอ๊ะของแพงอย่างเมื่อสักครู่เนี้ย12,000ก็มีคนซื้อนะคะทำไมเขาถึงกล้าซื้อล่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้อะไรก็ตามที่ลูกค้าสามารถที่จะซื้อออนไลน์ได้เนี่ยจริงๆเรื่องของราคาอาจจะไม่ใช่เป็นปัจจัยสำคัญนะคะ เท่ากับความรู้สึกที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาได้ของแล้วมันคุ้มอ่ะหรือมันหาได้ไม่ง่ายนะคะ พวกเนี้ยก็ถ้าเราเข้าใจปัจจัยพวกเนี้ยก็จะทำให้เราเนี่ยออกแบบประสบการณ์ แล้วก็tailor ข้อเสนอต่างๆ ให้กับลูกค้าได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ในทางกลับกันค่ะ เราจะเห็นแล้วว่าหลายสินค้าเนี่ยลูกค้าซื้อเพราะส่วนลด อันนี้มีทั้งข้อดีและมีทั้งข้อเสียนะคะ หมายความว่าอะไร ถ้าสมมติแบรนด์เราเนี่ยทำส่วนลดบ่อยๆทำเรื่อยๆทำตลอดเวลา สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร แน่นอนว่าลูกค้าจะรอนะคะ มันจะเกิดพฤติกรรมในการรอขึ้นแน่ๆเพราะเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ต้องซื้อหรอกกดใส่ตะกร้าไว้ก่อนเดี๋ยวลดเมื่อไหร่เราค่อยซื้อนะคะ ดังนั้นอันเนี้ยเราก็ต้องทำโปรโมชั่นด้วยความระมัดระวังเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นเราจะเห็นได้เลยว่าตอนนี้โลกเราไม่ได้แบ่งแยกออฟไลน์ออนไลน์ต่อไปแล้วนะคะ ลูกค้าเขารู้สึกว่าเอ้ยเขา comfort ที่ไหนเขาก็ซื้อสะดวกที่ไหนเขาก็ซื้อได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องคิดแบบ O to O ให้มากขึ้นนะคะออฟไลน์ to ออนไลน์ออนไลน์ to ออฟไลน์และที่สำคัญค่ะขายสินค้าที่ดีมีคุณภาพเพื่อให้เขาจดจำเราได้ แล้วก็กลับมาซื้อซ้ำเป็นลูกค้ากับเราไปนานๆด้วยค่ะ และนี่ก็คือ Insight Out ของพวกเรานะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม Digital Tips เอาไว้ด้วยค่ะ